โจทย์ปัญหา หมายถึง ข้อคำถามที่เป็นสถานการณ์ทางคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับปริมาณ ที่นักเรียนจะต้องใช้ทักษะ ความรู้ และประสบการณ์หลาย ๆ อย่างประมวลเข้าด้วยกันเพื่อหาคำตอบ ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบปริมาณ หรือข้อความ รูปแบบโจทย์ปัญหา แบ่งได้สองประเภท หนึ่ง โจทย์ปัญหาในชั้นเรียน สอง โจทย์ปัญหาที่เน้นกระบวนการ องค์ประกอบในการแก้โจทย์ การแก้โจทย์จำเป็นต้องอาศัยปัจจัยความสามารถสามด้าน หนึ่ง สติปัญญา สอง การอ่าน สาม ทักษะพื้นฐาน
โจทย์ที่หนึ่ง หมอหนึ่งคน ดูแลคนไข้ได้ห้าพันคน หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หากมีหมอร้อยยี่สิบคน แต่ต้องดูแลคนไข้แปดแสนห้าหมื่นคน คนหมู่บ้านแห่งนี้ยังขาดหมอกี่คน วิธีทำ หมอหนึ่งคน ดูแลคนไข้ได้ห้าพันคน หมอร้อยยี่สิบคน จะดูแลคนไข้ได้กี่คน ก็นำห้าพัน มาคูณกับร้อยยี่สิบ ห้าพันคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับ หกแสน ดังนั้น หมอหนึ่งร้อยยี่สิบคน จะดูแลคนไข้ได้หกแสนคน แต่มีคนไข้ในหมู่บ้าน แปดแสนห้าหมื่นคน ตอนนี้หมอดูแลได้อยู่หกแสนคน ก็จับมาลบกัน แปดแสนห้า ลบด้วย หกแสน เท่ากับ สองแสนห้า ดังนั้นยังมีคนไข้เหลืออยู่ สองแสนห้าหมื่นคน หมอหนึ่งคนดูแลได้ห้าพันคน ก็จับ ห้าพันไปหารกับสองแสนห้า ก็จะได้จำนวนที่ต้องการคือ ห้าสิบ ข้อนี้ตอบข้อสามครับ โจทย์ที่สอง แม่มีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ได้นำมารวมกับพ่อ ซึ่งมีเงินอยู่ยี่สิบบาท แบ่งให้ลูกสามคน คนละสามสิบบาท เงินจะหมดพอดี แม่มีเงินกี่บาท วิธีทำนะครับ อันดับแรกให้เราตั้งตัวแปรก่อน ตัวแปรที่หนึ่ง ให้แม่มีเงิน x บาท ตัวแปรที่สอง พ่อมีเงินยี่สิบบาท หลังจากนั้นให้เราตั้งสมการ x บวกยี่สิบ เท่ากับ สาม คูณ สามสิบ x มาจากเงินของแม่ บวกกับ ยี่สิบ เงินของพ่อ เท่ากับ สาม คือแบ่งให้ลูกสามคน คูณกับคนละสามสิบบาท หลังจากนั้นให้เราแก้สมการ x บวกยี่สิบ เท่ากับ สามคูณสามสิบ เท่ากับ เก้าสิบ หลังจากนั้นให้ย้าย ยี่สิบ ไปลบกับ เก้าสิบ ก็จะเป็น x เท่ากับ เก้าสิบ ลบ ยี่สิบ แล้วเราก็จะได้จำนวนเงินของแม่ก็คือ x เท่ากับ เจ็ดสิบ ข้อนี้ตอบข้อสองครับ